คือจะ
ปะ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 
วนหารอบเกาะเออให้มันหาไอ้นี่ไงที่โล่ง ตอนนี้มีแต่ภูเขาอ่ะ
เฮ้ยพัมกิน
จะเอาเหรอเอาปะล่ะ
มันมี Enderman อยู่
อุ้ย sugar cane อ่ะ
แล้วก็ซอมบี้
ไม่มี sugar cane ลงไปเอามา
ยังไม่เอา เอ๊ะใช่เหรอโอเค
ลงไปเอา เผื่อทำกระดาษอะไรอย่างเงี้ยไงไปปลูก
แป๊บ
คนที่ชอบค่ะชอบเอ็นอยู่ข้างล่างน้ำอยู่ในน้ำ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  น้ำ <laughs> ในน้ำ คนที่ชอบ enchant ของอย่างเธออ่ะ <laughs> มันต้องใช้ไว้ย
ไอ้ดูไม่มี
อืม
ไปเลยเพื่อนออกล่าตามหาวันพีช
<laughs>
แงนแงนแงน
อุ้ยทำไมมีสาหร่ายขึ้นเต็มเลยวะ
โอ้สามแสง
เออแล้วก็ได้สาหร่ายมาด้วยอ่ะ
น่าจะ
มีอะไรชนปะเนี่ย
เคี้ยวเคี้ยวสาหร่ายไปเพื่อน
อือหือมีแต่ภูเขาวัด
มีที่โล่งเลยอ่ะมีแต่ตรงป่าเนี่ยมีที่โล่งแต่เป็นป่าเขา
เธอว่าด้านขวางเกาะเล็กปะ เล็กแหละ
วายวายขวา
มา
ถ้ามันมีลาวาอยู่ใต้น้ำด้วยอ่ะ
เล็ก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 
จะลองแวะอ่ะอ๋อโอเค
มันเป็น
เออเออเพื่อนเพื่อนรอด้วยรอด้วย
อะไร นั้นวายวิหารขวาขวา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไหน ไม่วิฉันมืดฉันไม่เห็นอะไรเลย
เย้ถึงแล้ว
ขวา
ไอ้ตรงนั้นมัน
เห็น
ขวาขวา
คืออะไรวะ มันเหมือน
เนี่
อ๋อ
ขวาแล้วก็ตรงไป
ยเนี่ย
กูเห็นบ้านใต้น้ำอ่ะ
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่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  ซ้ายซ้ายนิดนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วฉันเห็นฉันเห็น
ใช่ไหมบุกเรนกลับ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 
ไอ้นั่นหรือเปล่า
กลับกลับกลับ
เอาเลยไม่วิทเอาเลย
แป๊บนึงเอฟห้าก่อน
อุ้ยอุ้ย ไม่วิทไม่วิทไม่วิท
ใช่ปะโอ้โหบุกเรนบุก
ไปแล้วเพื่อน
มีบ้านใต้น้ำปะ
เอาเลยเพื่อน
มานี่มามาใกล้มาใกล้ เฮ้ยมันเป็นซอมบี้น้ำจริงวะเนี่ยทำไมช้าจังวะ
โอ้โห เหี้ย มีถ่านแล้วก็ แผ่นอะไรสักอย่าง
ไหน
ได้อะไร
วี วีแล้วก็ถ่าน
เอ่อมีอันเนี้ยอ๋อแผนที่
อ๋อแผนที่แผนที่เฮ้ยแผนที่มันเป็นเอาไว้หาไข่มุก
นี่นะ
ของเต็มอ่ะ
ใช่ปะ
เอ๊ะทำไมฉันเก็บกล่องไม่ได้ อ๋อ
ของเต็มหรือเปล่า
ไม่เต็มเหลือช่องหนึ่ง เอ๊ะ
อืมแผนที่เอาไว้
ตำแหน่งไข่มุกเหรอ่ะ
เอาไว้หาไข่มุกอ่ะ
เฮ้ยไม่วิต้นป่าไอ้นั่นนี่
อืม
น่ะน่ะน่ะ
เพื่อนเนาะ
ทางนู้นอ่ะ
อะไรคอเลต
เอาก็เลยเหรอ
มันเป็นไม้โอ๊กอะเอ๊ะ
เมวิท
เขาว่าอยู่หันไปไหนหันหลังมาตกใจ
ฮะ
ลงมา
ไว้ไหนไว้ครับยังโอเค แย่น
ขอไปดูก่อน
ถ้าเบื่อแล้วบอกแม่นะจะได้สลับกันไป
รอด้วย
ขอไปดูก่อนโอ้
มึงอะต้องบอกว่ากูอะขับเมา
อ๋อป่า jungle
ดูน่ากลัวกว่าป่าฟอเรสต์ปกติอีก
อ๋อ ออย
อ๋ออันนี้ไงป่าที่กูตายแถวนี้แหละแต่น่าจะ
มีป่าไผ่
ฮะ
ไงป่าไผ่
กูน่าจะออกจากป่าไปนิดนึง
นี่มันคนละเกาะไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยต้นไผ่ ต้นไผ่
ไม่ใช่หมายถึงว่า jungle
อ๋อ
ต้นไผ่
อ๋อประเภทเดียวกันเหรอ
ไผ่ไหนอะ
ใช่ประเภทเดียวกัน
ไว้
ไหน
นั่นไงต้นไผ่
แต่
มัน
อ๋อ
มันไม่ใช่ป่า
มืด
ยาว
ไผ่เพื่อนไม่เอาเรา
เบวีฉันมืด
ไปก่อนไปก่อน
จะไปป่าไผ่เราจะไปหาเพนกวินจะไม่ใช่เพนกวินพอง
เรียบหน่อยไป
ๆอุ้ยไกลไกล
ไงเฮียแพนด้า
โอ้ยโอ้ย
เรียบหน่อยเรียบหน่อยเรียบหน่อยอยากได้ไผ่
ฆ่ามัน เข้าไปก่อน
คือแบบกูมืดมาก
เปลี่ยนไก่ไม่ได้มึง
เรียบหน่อย
เปลี่ยนไก่ไม่ได้เปลี่ยนไก่ไม่ได้
ออกอยากได้ไก่ ออกอยากได้ไผ่ออกอยากได้ไผ่ไม่ใช่อยากได้ไก่
เอาไผ่ไปทำอะไรอ่ะ ทำน้ำตาลเหรอ
หลายอย่างเลย No ไม้ไผ่ทำน้ำตาลไม่ได้
เอาเหรอ
เพื่อนนั้นมันต้นอ้อย
ใช่ใช่ใช่
เอาเหรออ๋อ
<laughs>
อ๋อ
ภูมิใจในตัวมึง ภูมิใจในตัวเพื่อนกูจริง
กูตั้งใจเรียนจริงนะมึงบอกเลยเกรดสี่
ๆเอ๊
ขอสำรวจเกาะนี้แล้วกัน
วิชาอะไร
ตำรวจใช่ไหม
มันก็ไม่มีอะไรหรอกมึง
เฮ้ยตรงนี้มันก็โล่งเด้ตรงนี้มันก็โล่งนะ เอาไหม
ยังมันยังรอบข้างมันยังทึบอยู่อะ
เอาตรงนี้
อีแกะ อีแกะจะฆ่าหรือว่าใครมีกรรไกรอะไรไหม
ไม่มีใครวิ่งตามกู
ฮัลโหล
เดี๋ยวหลงเออ
ฮัลโหลเจอแกะเป็นฝูงใคร
ไม่มีค่าเลยค่าเลย ค่าเลยค่า
อ้าว
ฮะ
เลยค่าเลย
ไม่ตัดขนเนาะ
ผลออยมันทำหายไปแล้ว
มีแกะอยู่สี่ตัวน่าจะพอแหละ
เมวิมานี่เมวิมานี่ อ้าว
ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอพอ
ฉันต้องแปะท็
เพื่อนอยู่ไหนกันอะ
เราน่าจะได้เตียง
อตให้เพื่อนตาม
วายวายวาย creeper ข้างหลัง อะไรเรียกทำไม
ได้ขนมา ขนน้ำตาลหนึ่งโอเคพอแล้ว
เมวิหลัง
ถ้าอยู่ใครต่อยหลังโอ้โหมันเรียกพวกมาเต็มเลย
เฮ้ยเจอที่เจอเออเออ
โอ้ยเมวิฉันจะตาย
เขาเรียกว่าป่าอะไรป่าที่มันเป็นพื้นซีดๆสีน้ำตาลซีดๆแต่เพื่อน
กินข้าวกินข้าว
เฮ้ยเมวิทเมวิทอีท่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีท่าเขาเรียกนะ phantom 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 กูเข้าต้นไม้ละ เมวิทเข้ามานี่มา
อันนี้ป่าอะไรอ่ะ
เมวิทเข้ามานี่
เหมือน
เมวิท
สวรรณาเลยอ่ะมึง
เพื่อนพวกกูโดน phantom แดก
แฟนทอมคืออะไรอ่ะ
ถ้าเราไม่นอนติดต่อกันหลายๆคืนอะ
เออเราไม่นอนกันไงเราไม่นอนกันอ่ะมันก็เลย
อุ้ยสเกลสเกลสเกล
มี phantom มาไล่
เมวิทจะมาดิ
เจอหมู
วายมี
เหยียบเข้ามาหน่อยเหยียบเข้ามาหน่อย เฮ้ยมันมาแล้ว
หมาหมาช่วยกัดหน่อยหมาช่วยกัดหน่อย
มันก็ทำลายเราไม่ได้เว้ยมันก็ทำลายเราไม่ได้ แต่อีข้างบนอะทำลายเราได้เว้ย
ใช่ เดี๋ยวรอเช้าก่อนเถอะมึง
เออไอพวกนั้นมันไม่โดนได้ไงวะมิ
ก็ Phantom มันมาเกิดที่เราก่อนอ่ะ อีพวกนั้นเลยไม่โดน
เจอใครเลยอ่ะ
ช่วยด้วยกูโดนหมากัด
มึงโดนหมาพวกกูโดน phantom
ช่วยด้วย
หนักกว่ามึงอีก
ทำไมเรา
พวกกูหนักกว่ามึงอีก
ทำไมเราไม่เจออะไรเลยอ่ะเราเจอแค่โครงกระดูกอะเราก็ฆ่าไปแล้ว
เสียงอะไรอะ
ที่พวกจอดเรือกันนะเพื่อน
อ้าวเลอิมเลอิม phantom อยู่บนหัวเลอิม
ฮะ
เอมเข้ามาเข้ามามุกเข้ามา
โอ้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 เจ็บเจ็บ
เข้ามาไปไหนอะ
แฟนทอมคืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
อ้าวมันวิ่งไปไหนแล้วอะ
หนี
มุก
ไม่เข้ามาฉันหลบอุตส่าห์เปิดห้องไว้
มามึงเข้ามาก่อนมึงกลับมาก่อนมึงกลับมาก่อนมึงกลับมาก่อน
แล้วอุตส่าห์ขุดรูให้แล้วมันก็เดินหนีไปเลย
แฟนทอมตัวอะไรอ่ะมึงหน้าตาเป็นไง
เออมันจะบินบินนะเพื่อนแล้วมันจะโฉบลงมา
เข้ามา
อ๋อเห็นแล้วตาเขียว
เอ้ยมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะ
ใช่
เอามันวิ่งหนีไปแกวอะดูดิ
เพราะเราไม่นอนไงไม่นอน
ดูดิ
3คืนอ่ะ
มันวิ่งหนีไปแกมันไม่ยอมเข้ามาเว้ย
แต่มันจะเช้าแล้วมันจะเช้าแล้ว
คุณคะทางเข้าทางนี้ค่ะ
<chuckles>
ปล่อยอีนั่นไว้คนเดียว
มันอยู่ไหนฉันยังไม่เจอมันเลย
นั่นน่ะดิ
ใช่ยังไม่มีใครเจอมันเลยลงเรือไปก็คือแบบมันหาย
ไปแล้ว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 
เออ
เออ
ไปแล้ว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 
เออ อีเลวรอฉันด้วย
เช้าแล้วใช่ไหม
ควรรอมึงอยู่เพื่อน
ไหน
อุ้ย
แฟนทอม
ยังไม่อุ้ยโดนเผาแล้วโดนเผาฮ่าฮ่าฮ่า
กลับมาที่ที่พวกมึงจอดเรือออย
อ่ะฮะ กำลัง
อยู่แถวแถวชายหาดที่มันมีแต่ทรายเยอะๆอะเพื่อน
แป๊บสิเพื่อน
มัน
มันโดนเผาอยู่
มันเลือดเท่าไหร่ทำไม
อาหารเดี๋ยวชิบหายหืมหืมมัน
ตายแล้ว
ไปแล้วเย้ เฮ้ย
creeper จะไม่ยุ่ง
ควรมีอาหารเยอะอะเรามีแค่เนื้อหมูสด
นู่นเห็นชื่อลักซี่แล้วเห็นชื่อลักซี่แล้ว
สองชิ้น
เห็นชื่อฉันแล้วใช่ไหม
อือฮึ
หลงผลตัวเอง
อ๋อเจอละเจอละเจอ
เรามีแต่เนื้ออันเนี้ย
เอ่อวายวายตั้งเตาหน่อยวายเตาหน่อยมีเตาปะ
<laughs> เนื้อซอมบี้
ตั้งตาหน่อยเพื่อนตั้งตาหน่อยตั้งตาหน่อย
ไอ้มุกไก่ในเตาเนี้ยเอาไปเลยนะ
ตอนไหนตอนเนี้ยเหรอ
แรกอะเออ
นี่เรามีถ่าน
ไม้เผาไปแล้วเผาไปแล้ว เอาไปเลยมันเสร็จแล้วนะเพื่อน
โอเคเอาถ่านกลับมาคืน
น้องน้องขนแกะ
เอามา สีอื่นมันครับเป็นเตียงเดียวไม่ได้อะเพื่อน
มันต้องสีเดียวกัน
สาม
แต่
3 อันใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องสีเดียวกัน
player เหรอ
หาอีกสามอันเพื่อนเอาสีเดียวกันนะ เพราะว่าสีดำกับสีนี้มันใช้ไม่ได้ เตียงเวอร์ชันใหม่มัน ประสาท
ไปหาเกาะอื่นกัน
ไปไปเดินเดินไว้เสร็จยัง
เผาอยู่
เดี๋ยว
เอาอะไรอ่ะ
แป๊บนึงของฉันยังเผาไม่เสร็จเลย
ฉันเผาปลาอยู่ กับหมูอ่ะ
อ๋อ
โอเค
แค่นี้ก่อน
วายคอหมูสองชิ้นวายคอหมูสองชิ้น โอเคขอบคุณครับ มีคนขโมยหมูไปชิ้นหนึ่งใคร
ไข่ไก่
ไม่นะกูไม่ได้เข้าตัวกู
หมูดิบเหรอ
หมูสุกแล้ว
มีแต่หมูดิบอะ เนี่ยหลักฐาน
โอเคไม่เป็นไร
ที่เราไปฆ่าหมูมา
กูมีสด
อ้าวจะขอยืมเตาสักหน่อย
แล้วก็เจอแต่เนื้อแกะเจ้าอะไรอาหารเนาะ
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีไก่เมวิทอยู่ สองชิ้นเราต้องรอด
ป่ะป่ะไม่เดี๋ยว
กูมี
ไม่
แบ่ง
หมูสี่
ฉันมีอยู่เอาจากฉันได้
ได้แบ่งได้แบ่งได้ อย่าวิ่งเยอะดิ เดินเอา
มุกลินมุกลิน
ไม่ได้วิ่งเยอะฮะ
มุกลิน
อุ้ยอาริกาโต
ที่พิซซ่า เฮ้ยบัวบัวค่ะบัว
หึ
ไว้ไว้ให้เพื่อน
ไก่
อ๋อนั่นคือวัวเหรอ
เออ
ไม่บอกมีใครร่วง
ใช่
ไปไหนอะ
เดินไปเรื่อยๆก่อนเดินดู
อ๋อมันเดินอ้อม
ยังไม่ได้คราฟดาบเลย
ประมาณ
เก็บไปยัง
อุ้ยไม่วิทย์ฉันเจอทุ่งอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว อะไรนะ
ทุ่ง
อันนั้นนี่ไงใช่ปะใช่อันนั้นใช่สวรรณาปะ อู้หมู
อ๋อ
อืมน่าจะสวนา
โอ้ข้าว ใช่ใช่ตะวันหน้า
เย่เราจำในที่สุดเราก็จำแผนที่ออกเลย
อืมเก่งมากเลย
เอ้ยอันนี้ขนแก่
เฮ้ย มีวิทย์หมู่บ้าน
เอ้ยหมู่บ้านโอเค
ไหนอะคุณอยู่ไหนกันอะ โอเคชื่อไม่วิทย์ละ
เอ่ม
เอ่ม
ไป
อยากเลี้ยงหมาว่ะหมาแม่งโคตรมีประโยชน์ เออ
แล้วอยู่ไหนกันอ่ะ
ใครติดไฟอะ
ออยโดน
สเกล
อุ๊ยหมู่บ้านเขาปลูกข้าวไว้ตรงนี้แหละแต่ข้าวยังไม่โต
เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจตี
มึง
ใครตี
ฉันยอมใจการปลูกข้าวของเขาเว้ย
เดี๋ยวกูหา
ไม่วิทย์ถ้าเธอไม่เห็นการปลูกข้าวของ
ธนูปัก
ฮะ
เขาอ่ะเธอต้องมาดูการปลูกข้าวของเขาเว้ย
ที่เข่าอยู่วะ
กูไปร่วมรบมามึง
เออ มอนเตอร์หัน นายอุ้ยมีไก่ ตายไปซะอุ้ยเขามีเล้าหมูเล้าไก่มีแตงโม
ไปอยู่ไหน
อยู่หมู่บ้าน
มุกลินฆ่ามันฆ่ามันมุกลิน
ปล่อยอยู่ตรงไหนทำไมพวกฉันไม่เห็นอ่ะมึงคีปเปอร์
อุ้ยขนแกะขนแกะอู้แกะอู้ว้าว
คือแล้วมึง วิ่ง คือตอนแรกก็วิ่งตามฉันอยู่ไม่ใช่เหรอวะเราไปไหนกันแกวะ
แก
ไม่รู้อ่ะเจอพวก
อย่าวอกแวกด
แกะไล่
ี
ไม่ฉันก็อยู่ ชั้นสามคนอ่ะเธออยู่ไหน
มึง
ไม่ตอนแรกอะเมวิทยังมองฉันอยู่เลย
เออ
มุกลินมุกลินมีโตคาปะ
อ้า ไม่มีเอ้ย
เป็นไรเพื่อน
มีแต่ของมีแต่ไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรนะกล่อง
น้องน้องมีโตคาปะ
อุ้ย หมู่บ้านเขามีนี่ด้วยมีท่าเรือ
มี
ขอหน่อยขอหน่อย
เอ้ยแกะเข้าเลยนะ
ฆ่าเลยเอาขน
เอาเลย เอาขนมานี่ เอาลูกแกะไว้เอาลูกแกะไว้ลูกแกะไม่ drop ลูกแกะไม่ drop เหี้ยอะไรเลย ปล่อยน้องไปเถอะ
ทำเลแถวนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย
ขนสีขาว
ทำเลน่าสนใจมากมีหมู่บ้านมีสะพาน
เอาไปด้วย
ไปอยู่ไหนส่งพิกัดมาดิ
หมู่บ้าน กูเกลียดพวกมัน
อ๋อมีขนแกะเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ขนแกะเท่าไหร่แล้ว
เพิ่งมีสองเอง
เอามาเอามาครบครบครบ โอเคไปเดี๋ยวตามไป อย่าเพิ่งทุบอ๋ออย่าเพิ่งทุบ
มุกลินฆ่าวัวเลยฆ่าวัวให้หมดอย่าให้เหลือ
หรือไงอ่ะ
ล้างเผ่าพันธุ์
แล้วหมู่บ้านเขามีเล้าหมูด้วยนะประเด็น
เออทุกคนครับมารับเตียงหน่อยมาถือเตียงให้หน่อยเร็วสี่เตียง
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ของกูเต็มอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงโต๊ะครับอ่ะ ถือให้หน่อยสี่เตียง
อ่าถึงแล้ว
โอเค
โอ้ของเต็มพอดีเลยอะ
95390โอเค95390
หมูเขามีเล้าหมูไม่อยากฆ่าเลยอ่ะ อุ๊ย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราเตียง
ชาวนากำลังทำสวนเมวิชชาวนากำลังปลูกข้าว ลุงลุง
แล้วซีมายังอ่ะ
ลุงใส่หมวกฟางอยู่พอดีด้วยอ่ะ
หืม
หนูไม่ได้
กำลังจะไป
แป๊บนึงนะ
ตั้งใจ
หาหวาย
กำ
แต่
ลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อยู่
ลุงเขากำลังปลูกข้าว หนูมารบกวนลุงปะเนี่ย
15930
เดี๋ยวมันเหมือนไม่ใช่หมู่บ้านมันเหมือนเป็นฟาร์มฟาร์มหนึ่งของลุงคนนี้อ่ะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ
เออโอเคเนื้อมีเยอะละปะไม่เยอะหรอกปะ
แต่น่าสนใจคือแบบเป็นพื้นที่ที่ดีอ่ะ
พอ เดินตามมานะ
เห็นกูยัง
กูเห็นมึงแล้วแต่กูเห็นออยแล้วนะโอเค
เห็น
อ่า
นำเลยครับ
95 930
อือหือ
ฉันก็อยู่ 95
ตรงไหนกัน
แล้วก็เดินตรงมาอีกเลย
ตรงเลยมึงตรงเลยตรงเลยทางเนี้ย
อ๋อเดินตัวอีก
เธอจะเห็นเหมือนบ้านบนภูเขา
บนภูเขาใช่ไหมโอเคโอเค
และฉันกำลังยืนมองเธออยู่
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
และเธอก็จะเห็น <laughs> นาที่อยู่บนภูเขา <laughs> เป็นชั้นบันไดขึ้นมา
แล้วชาวนา อะไรนะ
อย่ากระโดดเหยียบนาเขานะ
เวอร์ชันใหม่มันทำแบบ
ควายจูงแกะพันไทยเดินขี่แล้วควายชนถูก
ฝนตก
เอ๊ะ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 
ใหม่มันทำไม่สวยเลยอะ
ไปต่ออะ ลองไม่ไปเลยนะแล้วไม่ใช่ลองไม่เป็นแล้วนะจบจากเนี้ย
เนี่ยลุงเขากำลังปลูก
กูไม่เป็น
ลุงกำลังปลูกข้าวอยู่ แล้วก็มีเล้าหมูด้วย หมูสองตัวอย่
เดี๋ยวลุงจะได้กลายเป็นแรงงานของฉัน
าไปทำ
รอก่อน
พวกเธออยู่ตรงไหนกันอ่ะ
แล้วก็มีแตงโม ไอ้ลักซี่ไม่เดินตามเพื่อนอีกแล้วเหรอฮะ
กูไปฆ่าล้างหัวพันแล้วเพื่อน
อย่าบอกว่าอย่าลอกแลกในตอนที่นี้ไงฮะ มึงโดน skeleton ยิง
เห็นอาหารที่
โอ้ต้อง
รอบแน่มึง
ไปแล้ว
ปลูกฟาร์มก่อน
มึงเดินตามพิกัดมาเอาละกัน
โอเคลุง ลุงลุงถูกไล่แล้วเดี๋ยวลุงเดี๋ยวพวกหนูจะเทคโอเวอร์ที่นี่เองนะคะลุงลุงไปทำที่อื่นนะคะโอเค
อยู่ไหนอ่ะอยู่ที่เดิมปะ
เราตกลงกันแล้วนะ อ้อ
ก็เธอ
อ้อ
enter ดูพิกัดฉันดีที่ฉันส่งไปแล้วเธอก็เดินตามมาเว้ย
อ้อ
เปิด F3 ขึ้นมา
อ้อ มุก
มึงเปิด F3 ขึ้นมาแล้วมึงก็ดูพิกัด มันจะมีอยู่
อ้อ
อะไรอ่ะ
หรือจะให้เมวิทวิ่งไปรับ
อ้อ
มึงทำอะไรกับลุงอ่ะจูจีเหรอ
ไม่ไม่ลุงบอกว่าเทคโอเวอร์ไป
เออพิกัด
เลย
ตรงไหนอ่ะดูตรงไหนอ่ะ
เมวิทวิ่งไปรับมันหน่อย
อะไรนะ
อ่า
ลุงบอกว่าอะไรนะ
ลุงบอกว่า
เฮ้ย หมู่บ้านเป็นแบบชนเผ่าเลยอะเมวิท
อันนี้มันหมู่บ้านหนึ่งในภูเขานี่ไงออยขึ้นมาออย
วัวเต็มเลย มีฟางข้าวด้วยนะ
ออยเห็นกูเปล่า
อ๋อเหรอ
อุ๊ย เตียงสีส้ม
นั่นน่ะ ที่บนภูเขาอ่ะ
เมวิทแล้วได้ emerald ตั้ง2 เม็ดแหละ
อ๋อ
โอเค
มีขนมปัง
อ๋อ
ฉันจองแล้วเตียงส้มอันเนี้ย มีเตียงส้มด้วยเตียงมึงไม่น่าครับเตียงเลยอะเตียงที่นี่เยอะมากเลย
อ่าอย่าไปแย่งเตียงเขา
แต่ฉันจะเอาเตียงสีส้ม
คนดีว่ะเพื่อนกู
อุ๊ย เด็กเด็กเด็กเมวิท NPC เด็ก
ไหนเด็กไหน
เดี๋ยวรอ
ไหน
รอเพื่อนยัง
มีหนังอันนึงอะ
มาเลยค่ะ
อุ้ย iron golem อุ้ยอุ้ยงิ้วงิ้ว
ทิ้งอะไรดีวะ
งิ้ว งิ
ไหนวะเด็ก
้ว งิ้วอุ้ยอุ้ยเรามีปลาหรือเปล่า มึงมีใครมีปลาบ้าง
เผาหมดแล้วอะ
เออ
ปลาหรือมีปลา
มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นแมวขาวดำ
เด็กอยู่ไหนวะ
โอ้
เด็กอยู่นี่ในบ้านนี่
โห
ไหนวะ
ดูสิ
อ๋อหันมานี้ดิ
ในบ้าน
โห น่ารัก
หันมานี้
อ๋อ
หันหลังมา
อันนี้อะไรอ่ะ
ลักซี่เดินไปไหนอะลักซี่มึงเดินหนีกูไปเรื่อยๆดูดิ
ไอรอนโกเลมมึงอย่าไปยุ่งกับมัน ไหน
กูบอกให้มาทางนี้
ไหนเด็ก
ในบ้านนี่
อุ๊ยสก สนใจอยู่กับพี่ป่ะน้อง วิเด็กวิ
เออ
อุ้ย
ปุกลินไปคิดอยากจะ
เขาบอกว่า
อุ้ย
นอนอีเลวเวนไปเหยียดน้องเอ็นไหม
ไม่วิทไม่วิทไม่วิทมานี่หน่อย ไม่วิทมานี่ไม่วิทมานี่มานี่มาบ้านนี้
อะไร
มานี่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 เร็ว
เฮ้ยปิดประตูโอเคเพื่อนยังเ
มานี่ทำอะไร
ๆนี่อ่ะบ้านนี้
ดี๋ยวเข้ามา
เนี่ย
ความสุขกันแล้วมึง
อ๋อ
ได้นอนกับเขาโอ้
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เธอดูในกล่องแล้วเธอก็ดูเครื่องนะ
นี่เขามีกันพาวเดอร์ด้วยอ่ะบ้านเนี้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงแมวอีกตัว
คอมเพลสเหรอ
อ๋อขาวดำ
ใช่ๆๆน้องน่ารักมาก
มันเป็นเครื่องค้าแผนที่ปะเนี่ยหรืออะไรเนี่ยมี paper มีเข็มทิศ
อะไรนะ อันนี้เป็นเครื่องอาชีพแบบให้ NPC มันเลือกอาชีพได้ไง
เอาไว้ทำอะไร อ๋อ เออว่ะ ทำไมเครื่องเปลี่ยนไป
ไม่มันคนละอันหรือเปล่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ไม่วินแล้วไม่เก็บกระดาษ
เฮ้ย
วิ
ไอ้
อีมุกอย่าเข้าตรวจมุกอย่า
แมว
เอ้ยวันนี้ก็อยู่นี่แหละ
ไปตี
วันนี้อยู่นี่
รู้ได้ไงอ่ะ
วันนี้เราอยู่ที่นี่นะ
มึงเห็นต รงนั้นไหมเพื่อนมึงเห็นไอ้เรากูเลยที่อยู่ตรงนั้นไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เขาฟาด
อ๋อ
เรียกนะ
อ๋อเขาจะฟาดเราเหรอถ้าเราฆ่าคน
ถ้ามึงแค่ทำร้ายอะมึงแค่ทำร้ายเขาอะ มึงแค่แบบจิ้ม
ไม่กูจะฆ่าคนกูไม่เอาคนนั้น
อ้าวมึงลองฆ่าดิเพื่อน
ไม่เอา
มึงอย่านะ
มึงแค่แบบจิ้มอะมึงแค่ไปจิ้มอะเพื่อน
ไม่จิ้มคนอีกคนนึงเสื้อแดงไม่ใช่เสื้อขาวสิ
แค่แบบจิ้ม ก็ถ้ามึงจิ้มคนอะอีตัวนั้นอะ อีตัวนั้นมันเป็นการ์ดไง
อ๋อตุกูว่าจิ้มหลายคนแล้วนะมึง
ไม่วิทไม่วิท
ก็มันยังมองไม่เห็นตอนนี้มันมาใกล้มึงแล้วอะ <laughs> จะลองเหรอเพื่อน
อ๋อ
อ่ะพี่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 อย่าทำเพื่อนหนูพี่อย่าทำเพื่อนหนูพี่อย่ามองหน้าหนูหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำ
ใครมันเคาะระฆังวะ เคาะระฆังนอนเหรอ
อ๋อ
ไม่หวายไปเคาะหอระฆังเลย
ใครจะจองบ้านไหนครับ
เออมึงนอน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 เพื่อนนอนนอนนอนหาที่นอนเร็ว
บ้านที่มีเตียง
หาที่นอนกัน
เอ้ย ไปแย่งเขาอะใครอะใครไปแย่งเขานอนอะเมื่อกี้นะกูเห็นนะ
นอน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 หาเตียงใครเตียงมันนอนเร็ว
คือแล้วอีเล็กซี่มันแย่งเตียงกูเว้ยกูควรรู้สึกยังไงกับมัน
เนี่ยละ
กูไล่เขาออกไปแล้วแฮะ
ใครใครอะไรใครแย่งเตียง
ๆดีมาก
มันมีคนแย่งเตียงก
กูไม่มี
ู
มึงก็ไปแย่งดิเขานอนอยู่มึงก็ไปแย่งเขานอนอันนี้กูนอนอยู่ออยา
ไม
ช่วย่ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูยังไม่หากูยังไม่เจอเตียงเลย
ช่วยด้วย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 
เตียงที่มึงเก็บอะ
ไป
ช่วยด้วย
ก็นอนเลยก็ได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดน skeleton สองตัวยิง
โอ้โห skeleton เยอะมาก
ไม่มีเตียง
เรามีเตียง
ขอหลบอยู่ในบ้านกันนะ
มุกแจกจ่ายเพื่อนเร็ว
เอามาหน่อย
ของเต็มมาวางให้หน่อยดิ
ไปนึงนะ กลางกลางกลางแจ้งได้ไหมอ่ะ
เออ แจ้งเลยกลางแจ้งเลย
โอเค
ซอมบี้เอ้ยไม่กลางแจ้งดิ เมื่อกี้ skeleton วิ่งตามมาเข้ามาวางในบ้านนี้ให้หน่อยก็ได้ครับ
อ้าวแล้วตรงไหนอ่ะ
บ้านนี้ครับ
เออ
ออกมาแป๊บหนึ่งครับผมนะ
NPC มันจะทับคอกูตายแล้วมึงสามตัวเนี่ย
อ่ะอันนี้ใครจะนอนอ่ะเอ้ยลงไปก่อน
อ่ะวางเลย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 
ว่าไงอ่ะทำไมว่าไม่ได้อ่ะ
เอ่อ
เอามานี่มาเอามานี่มาเอามานี่มา
คลิกขวา
อ้าว
เอ้าอีเลว
อ่ะโยนมาอันนึงดิ
โอเค
ไปละ
และเตียงกู
ฉันอุตส่าห์จองเตียงสีส้มแม่งเลย
แป๊บนึงนะ
<chuckles>
เว้ย
ไปนั่นแหละ
บุกลินบุกลิน
<laughs> ไม่ได้ไล่มึงกูไล่เด็กที่มันนอนอยู่
ไล่เด็ก
ถ้ากูทุบบ้านจะไปเร็ว
ใครยังไม่นอน
หรือใครคนหนึ่งยังไม่ได้นอน
ใครยังไม่นอน
กู
นอนเถอะเพื่อน พวกกูรออยู่เดี๋ยวเป็นเท่าแม่งแดกอีก
วางเตียงไม่ได้เป็นอะไรวะ
เดี๋ยวพวกกูโดน
มึงต้อง
ไม่เข้าใจ
แฟนทอมแดก
ทุบหญ้าแถวนั้นหรือเปล่ามึงวางแถวไหน
มันวางในบ้าน
มันต้องมีสองบล็อกแบบบล็อกว่างนะเพื่อนแล้วมึงก็คลิกบล็อกที่ใกล้ตัวมึงอะ
มันก็สอง มันสองบล็อกไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
มึงมันบ้านเดียวกูมา มาเนี่ย หรือจะบ้านนั้นก็ได้แล้วแต่มึงเลย
จะได้นอนไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ อีชะนีไม่มีไข่อะเนี่ย
แค่คืนแรกก็ไม่ได้นอนแล้วอะ
<chuckles>
นอนแล้ว
โอเค
คือเนี่ยมันจะเป็นประมาณ EP 2ไว้เพราะว่าฉันตอนเนี้ยฉันอัดมาประมาณชั่วโมง20
ปะ
โอ้
นาที
เอาหนังได้เอมานอลคนนี้โคตรดี เดี๋ยวเราเลี้ยงวัวแล้วเรามาเทรดนาย
คนไหน เมื่อกี้มีหนังอันนึงฉันทิ้งไปอ่ะ
ได้ปะ ไม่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 
กูมีหนัง 19 อันอะเอาไหม
ตอนนี้เอาไปรถไม่ได้ใช้หรอก ระวังตกหลุมนะหลุมหลุมใหญ่
เสียดายกระดาษอ่ะฉัน
ตกหลุมรัก
ว่า
จะเอากระดาษนะเนี่ย
ขึ้นไม่ไหว
ไม่ไหวมึงลึกขนาดนั้น
แห แห
โอ้โห
เราทำ mission เสร็จแล้ว
โอ้โห
แหไอ้บอดี้การ์ดอะไรไม่เห็นเธอหรอกแห
ไม่ทิศเหนือ
คุณฆ่าเด็กเหรอ
ไม่รู้ มันขวางทางกูอะ
โคตรเหี้ยเพื่อน <laughs>
มึงหาที่สร้างบ้านเร็วสร้างตรงไหน
กูเจอคนถือบล็อกบุ๊กอย่าไปมองหน้าเขานะ
ไม่วิทย์ไม่ใช่ว่านี่มันเป็นเครื่องสร้างแผนที่เหรอ
เอ้ยเราเจอม้า
ไม่วิทย์รูปทรงเป็นแผนที่มากเลยนะ
อันไหนวะ
เจอม้า
คาโตคาฟี่เนี่ยกราฟี่เลยนะมันใช้คำว่ากราฟี่นะ
ไอวายอยู่ไหน
เอ้ยลาดิ
ก็ไอ้บ้านที่ฉันเจอของนี่ไงก่อนอันเนี้ย
ลาปะวะ
วัดตา
น่ะมันวางกระดาษได้อะแล้วไงต่อ
ลาลิลา
อันบนต้องเป็นอะไร
ขึ้น เดี๋ยวมาลีซ้อน
ไอเนี่ยนะ
อืม กระดาษวางได้แต่ ข้างบนวางอะไรไม่รู้ มันเป็นเครื่องทำแผนที่นี่
เอสไง นาฬิกา
ฉันวางแล้ววาง
ไอ้ยไม่ใช่ไอเนี่ยแผ่นเข็มทิศอะ
ไม่ได้ วางได้แค่กระดาษกระดาษวางข้างล่างแต่ข้างบนไม่รู้ ไม่วิทย์ขุดไป <chuckles> น่าสนใจอะ <chuckles> ขุดไปแล้ว
ไอ้นี่มันบล็อกอาชีพเขาเดี๋ยวคราฟให้
<chuckles>
อุ้ยแมงมุม
มึงขนาดนี้มึงไปขุดระฆังเล่นไปใครมันป๊อกเมื่อกี้ฮะ กูจะขโมยระฆังเขาอยู่แล้วนะ
ไม่ได้ขโมยแค่ไปสั่นเฉย
ไม่ฉันแค่บอกฉันจะขโมยอยู่แล้วนะ
ๆอ๋อก็ลองใส่ไงว่ามันสั่นได้หรือเปล่า
มันเป็นหมู่บ้านที่ดีจังแล้วริมน้ำเขาก็มีนี่ที่ตกปลาด้วย ฉันอยากได้เตียงสีขาวไม่เอาเตียงสี
เราจะสร้างบ้านตรงไหนอ่ะ
เอ้ย ไม่เอาเตียงสีขาวอะอยากได้เตียงสีส้ม <laughs>
ไม่ได้เจอสีชมพู
เอาสีส้มไปแล้ว
โอ้ย creeper
ฆ่ามันเลย
ฆ่าไม่เป็นอ่ะ
เออ
กดเวลามันจะระเบิดกดโล่ค้างไว้ก็ได้นะ วัวใครเก็บเนื้อวัว เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ในถ้ำนี่ไง
กู
เราสร้างบ้านใกล้ๆใกล้ๆหมู่บ้านไหม
ตรงด้านล่างมันจะมีพื้นที่โล่งเห็นปะตรงที่ทางเดินผ่านมา ตรงนั้นอะ
จอตรงนี้เหรอ
อ่าฮะเนี่ยอยากได้เขียวๆหน่อยอ่ะโอ้ยแล้วมันมี
เป็นพื้นที่โล่งสร้างได้
ใช่กูอยากได้เขียวๆอ่ะ
แม่น้ำด้วย
ไงที่เม
เขียวๆสด
นี่ไง
วิกำลังเดินไปอ่ะ
สดอ่ะ
มีแม่น้ำด้วย แต่ขอแบบโอ้ยมีเพื่อน
โอ้ยวัวเต็มไปหมดเลย
อืม อืมกำลังเดินล่าอยู่เพื่อน
วัวเต็มไปหมด
แต่ตรงนี้มันยังเป็นเนินอยู่เลยอ่ะเอาที่โล่งๆหน่อย
หมูอุ้ย หมูฆ่าหมู
ตายซะไอ้หมูน้อย
ทำไมแม่งจังหวะที่เมวิทพูดว่าตายซะแล้วแม่งอีกออยมันตีพอดีด้วยอะ
ไม่น้อยนะมึง
กูก็นึกว่าเอ้ยเมวิทก็อยู่นี่นี่หว่า มันก็อยู่ข้างกัน
อุ้ยพึ่งอุ้ยน่ารักอุ้ยเด็กอ้วนของแม่
นั่นเมวิทตรงนั้นน่ะถางตรงนั้นได้นะฝั่งนั้นน่ะแล้วก็เพิ่มดินเอาอะ เห็นปะ ตรงบริเวณตรงนั้นอะตรงนู้นอะถางต้นไม้อะแล้วก็เพิ่มดินเอา
ใช่
มันเป็นพื้นที่เรียบอยู่อะ
เรียบเรียบเรียบ
เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยตรงข้ามตรงเนี้ย ไม่ได้สร้างบ้านใหญ่หรอกเราก็ไม่ต้องแยกบ้านด้วย <laughs> แยกบ้านน่าจะลำบาก